ตับงามงาม หั่นจักหน่อยเนาะ ของดีมีหน่อย อือ หั่นเป็นแบบลูกเต๋ายาวๆ อืม ตุยเอาบัด อืม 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 ตับ เป็นซูชิเลย อืม พี่น้องเอ๋ย สามกษัตริย์ ตุยไป ตับเนื้อสัน ซิงจีไข่หลัง สวัสดีครับทาทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินเอ้ามานี่ พบบรรยากาศมาแล้วทงไฮ่ทงนาปุ่นเขากำลังเขียวมาซอยจุพี่น้อง ได้เนื้อมาจากร้าน เอ็น ดี Farm คือเก่าเนื้อสันพี่น้องงามๆเลย อืม ไข่หลัง เนื้อสันไข่หลัง มาจุ ซอยจุโกโก้เลย มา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 แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องมา แก้วขมคือเก่าหลังจากห่างหายไป โดนเติบพี่น้องบ่ได้มาถ่ายอยู่ทุ่งนา ฝนก็เล็ง <laughs> มา ตอนนี้ก็ต้องหั่นก่อนตัวเนาะ โอ้ยเนื้องามๆเลยนะสดๆใหม่ๆเลยพี่น้อง เอ็น ดี Farm หน้าโรงเรียนบ้านสังก่อไปจัดได้พี่น้องเด้อกำลังใหม่ๆเลยเต้นตึบๆอยู่นี่ตอนนี้ อืม มันบ่เสีย ก็ หั่นกินได้ที่ไหน อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ผ่าครึ่งนิดหน่อย เออ โอ้ท้องห้องโกโก้ กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา หั่นแบบลูกเต๋าพร้อมอืม อืมนั่นตัว ตับมันใส่ตอนเดียวเด้อ คันเทน่าเลย อืม ห่างหายไปนานติ เออเนาะ ของแซ่บมาแล้ว มาเด้อมาเด้ออยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเพิ่นว่าติ บ่คือเก่าคือใหม่ รวดจาดกันเลยทีเดียวฮะบาดพี่น้องเอ้ยมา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  อืม อืม มันหลายกว่ากินบ่เบิดคือเก่า อืมมาลองบัก ไข่หลังก่อน ใส่กับ อืม แซ่บใส่พี่น้องมามา กินข้าวนำกัน อืม อืม หอม เกลือ อืม เนื้อ งัวเมียพี่น้อง <laughs> ใสๆ ตัวใหญ่ตัว อืม สดๆเลย หอมแขก อืม แซ่บดีพี่น้อง อืม อืม ผักกระโดนอยู่เนี่ย ฝนตกฮ่าฮ่า นั่นเนาะ พันก่อน อืม อืม บ่ได้ไปซื้อโดนหลาย จนแม่ค้าเพิ่น เพิ่นท้องผมบ่รู้เนาะ <laughs> ผมถามว่ามีน้องบ่แม่น <laughs> จังซั่นล่ะอ้ายบ่ได้มาโดนหลายแล้วบ่รู้ว่าท้อง <laughs> อืม ท้องไส้บ่ดีก็ต้องหยุดพักจักหน่อยนี่แหละพี่น้อง มันแม่น ฝืนกิน เออ อืมเออ ตัว <laughs> เนี่ยเนี่ยติดมือเลยเนี่ย สดบ่สด เนี่ยบ้านเฮาจังซี่ล่ะ เออ อืม ต้องสดเอาจึงสะใจ อืม อืม อ่า นุ่ม หอม เออ ของแท้ของแท้ อืมเนื้อแก พี่น้องตับงามงาม หั่นจังหน่อยเนาะ ของดีมีหน่อย อือ ใสติ่งหลิงเลยพี่น้อง อ่ะ หั่นเป็นแบบลูกเต๋ายาวๆ อืมตุยเอาบัด อืม คือเก่า หวาน โอ้ สามสิบกีบ ห่อ ห่อไข่หลัง อืม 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 อืมอืม ตับ เป็นซูชิเลย อืม พี่น้องเอ้ย พ่อแม่เอ้ยใกล้ๆพี่น้องมันกัน สามกษัตริย์ ตุยไป ตับเนื้อสัน ซิงจี้ไข่หลัง อืม อืมอืม หั่นกินสิก็แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวนี้เราก็ไปก้อยก็ได้ แม่นบ่ อืม เอา เอา งานไม่ดับ อืม อ่ะ สด อืม อ่ะว้าย อืม พริกขั่วไหมมันจังบ่ อืม ของแซ่บ อืม เอาซูชิเด้อ อืม รายละเอียดส่วน แบบซกเล็กคลิปหน้าครับ เอาละพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามครับ ไปแล้วสวัสดีครับ